Give glory to him, for the hour of his judgment is come!
ก้มลงหมอบกราบกลางหว่างขาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาอยู่กับดิฉันนะคะ CRboss Stark กับเกม Outlast 2 ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัว demo นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ตัวเกมจริงรู้สึกว่าจะออกปีหน้าค่ะ คือตอนแรกอะดิฉันไม่กล้าเล่นนะ เพราะปกติจะเป็นคนไม่ชอบเกมแนวนี้ค่ะ รู้สึกไม่ค่อยถูกโลกเพราะนางต้องตกใจบ่อยแน่ๆนะคะ แต่เห็นว่าพอเป็น demo เนี่ยก็น่าลองมาเล่นดูก่อน ไม่รู้ว่าจะน่ากลัวหรือเปล่าคุณผู้ชม <laughs> อีนี่ก็มีความมั่นหน้าระดับ10ในการเล่นนะคะ ดิฉันกลัวเล่นๆไปแล้วเป็นลมมากอ่ะ แล้วประเด็นคือเวลาดิฉันเล่นนะคะมันต้องดูเต็มจอแต่ของคุณผู้ชมอ่ะมันยังหุบหน้าจอได้ไง ตายแล้วถ้าดิฉันเล่นแล้วเป็นลมคุณผู้ชมต้องช่วยด้วยนะคะ โอเคค่ะนั้นเรามาเล่นกันเลย กดเริ่มเกมแล้วนะคะ โอ้ยตายแล้วคุณผู้ชม ดิฉันตัดสินใจถูกหรือผิดเนี่ยในการเลือกเล่นเกมนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ ต้องบอกก่อนว่าดิฉันเนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อนนะคะ คุณผู้ชม หมายความว่า Outlast 1 ก็ไม่เคยค่ะ อันนี้คือครั้งแรกของเกมซีรีส์นี้มากเลยนะคะ อีหอยคือไม่ได้อ่านเลยค่ะ เป็นแบบ 2 week ago แบบนี้นะคะ เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วทำไมสักอย่างก็ไม่รู้คุณผู้ชม ตอนนี้ดิฉันสติแบบเตลิดเปิดเปิงมากค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ จับได้แต่คำว่า fuck ค่ะตอนนี้ <laughs> โอ้ย โอเคค่ะใจเย็นๆค่ะ อีหอยทั้งหลาย ตายแล้วคุณผู้ชม ดิฉันเป็นลมแน่นอนเลย โอเคค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ภาวนาสาธุค่ะ ขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น ตายละ แค่ตัวอย่างนะคะ แค่ teaser เริ่มนะคะ ก็มีความแบบน่าดึงดูดน่าเล่นนะคุณผู้ชม อุ้ยตายเสียงอะไรคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตาย เสียงแบบกระหืดกระหอบ แป๊บนึงค่ะคุณผู้ชม โอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ้ายอีหอยหล่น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 โอ๊ยแม่ลูกหอย อีนี่ใส่แว่นด้วยค่ะ เหมือนดิฉันเลยนะคะ <laughs> ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นตัวเองคุณผู้ชม คว้าแว่นก่อนค่ะ โอ๊ยไม่ใช่คว้าแล้วมีใครมาเหยียบมือนะอีบ้าตกใจ อ่ะใส่ค่ะสวมเข้าไปค่ะอีหอย สวมค่ะ อย่าลีลา โอเคค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้เหมือนจะเห็นอะไรชัดขึ้นแล้วนะคะ มีกล้องค่ะ เป็นกล้องวิดีโอนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ตายแล้วตายแล้ว โอเคค่ะ ลุกขึ้นมาค่ะ ดีมากค่ะ แข็งแรงค่ะ เราต้องสตรองนะคะ โอ้โอ้ตาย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  ให้ความรู้สึกเหมือนแบบเราเป็นหนึ่งในตัวเกมเลยนะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าเราเป็นตัวละครจริงๆอะค่ะ อ่ะอันนี้ลองย้ายดูนะคะเลื่อนดูค่ะ ทำอะไรได้บ้าง คลิกขวานะคะเพื่อเอากล้องขึ้น แล้วก็อะไรอ่ะคุณผู้ชมกด F หรอ กด F นะคะเหมือนเป็นโหมดกลางคืนเนาะอ๋อโอเคค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อถ้าเอากล้องขึ้นมันยังปกติแต่ถ้าเรากด F ปุ๊บมันจะเหมือนกับเป็นโหมดกลางคืนนะคะแล้วก็ซูมเข้าซูมออกได้อ่ะโอเคอยู่โอเคอยู่ ไม่มีอะไรนะคะเดินแล้วนะคุณผู้ชม เฮ้ยแป๊บหนึ่งค่ะทำใจแป๊บ อุ๊ยจะว่าไปภาพมันสวยอยู่นะคุณผู้ชมมันเหมือนกับเราเป็นตัวละครจริงๆอะค่ะ อุ๊ยตายแล้วคุณผู้ชมค่ะดิฉันต้องเป็นลมตายแน่เลยเนี่ย โอ้ยคิดถูกคิดผิดเนี่ยมาเล่น <laughs> โอเคค่ะมันต้องลองสักตั้งนะคะอ่ะเรากระโดดเข้ามาแล้วค่ะ มีอะไรหรือเปล่าแถวนี้เดี๋ยวลองสำรวจดูนะคะ โอ้แต่แล้วคุณผู้ชมนี่ดิฉันเล่นดิฉันก็แบบหัวใจเต้นแรงมากค่ะบอกเลยเคาะค่ะ
Hello? I'm lost and hurt.
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ประตูนะคะเข้าไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมมันล็อกเอาไว้อ่ะ หาทางเองค่ะ โอเคค่ะวิ่งได้วิ่งได้กดชิปแบบนี้เนาะอุ๊ยตรงนั้นมืดไปไหมอ่ะ ไหนลองดูซิเห็นอะไรชัดหรือเปล่าก็ไม่เห็นนะคะคุณผู้ชมค่ะ ลงมาก่อนลงมาก่อน อุ๊ยกลัวแบบได้ยินเสียงอะไรแบบนี้อ่ะคุณผู้ชมเนาะ ตายแล้วตายแล้วอารมณ์โดนมาตามทางนะคะ โอ๊ยแป๊บนึงค่ะดิฉันต้องแบบพยายามนั่งห่างจากหน้าจออ่ะคุณผู้ชมนี่ไม่กล้ามองเลยนะคะอ่ะ เราใส่อันนี้ก็ได้เผื่อจะเห็นอะไรชัดอุ๊ยตายแล้วอีหอย คุณผู้ชมเห็นอะไรไหม
Is anybody there?
น่าจะลมพัดนะ
Please.
กด R ได้หรอชาร์จแบตค่ะคุณผู้ชมตายแล้วมีการแบตหมดด้วยอีบ้า ถ้าเล่นๆไปแล้วแบตหมดเนาะโอ้ลำบากอ่ะ โอ๊ยตายแล้วถ้าสมมติดิฉันเอาลงมันอุ้ยไม่เห็นอะไรเลยคุณผู้ชม อีหอยคือต้องใช้ค่ะมันไม่เห็นอะไรเลยนะคะ กดอ่ะกดซิเคาะประตูซิอุ้ยอีหอยตกใจอีบ้า โอ้ยคุณผู้ชมค่ะ ว้ายตายแล้ว มีคนนะคะตาย เก็บแบตเตอรี่ค่ะ โหแล้วแบบกล้องมีการแบตหมดนะคุณผู้ชมแล้วถ้ามาหมดเอาในเวลาคับขันดิฉันจะทำยังไง <laughs> ตอนนี้คือเริ่มกลัวแล้วค่ะจริงๆเริ่มรู้สึกแบบไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ โอ้ยกลัวแบบหันแล้วแบบมีอะไรออกมาเนี่ยคุณผู้ชม แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะเข้ามาในนี้ซิมีอะไรหรือเปล่าไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรนะเธอ โอเคค่ะอย่าตกใจค่ะอย่าตกใจเห็นไหมมันมืดมากเลยคุณผู้ชมถ้าดิฉันไม่เปิดกล้องอ่ะ ตายแล้วแป๊บหนึ่งนะคะต้องว้ายตายแล้วคุณผู้ชมเห็นอะไรไหม อะไรอ่ะ มันจะทำอะไรเราไหมอ่ะ <laughs> อีหอย ต่างคนต่างเดินหนีนะคะ แต่เราก็เมื่อกี้ใจกล้าหน้าด้านมากไม่กลัว โอ๊ยตายแล้วคุณผู้ชม ทำอะไรดิฉันไหม มาสิมาสิ ไม่มานะคะ อีหอย
Jesus.
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
No.
<laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะ เรา save แบตแป๊บหนึ่งเนาะ ลองเคาะประตูนี้สิเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้หรอ โอ้ตายแล้วตายแล้วอะไร เสียงอะไรคะ เสียงอะไรคะ อุ๊ยคุณผู้ชมยังมีคนนะคะ เหมือนเป็นคนในหมู่บ้านเนาะ ตรงนี้มีอะไรไหมอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ วัวหรอ หรืออะไรสักอย่างนะคะ เหม็นมากค่ะ นางมีการปัดนะคะ ปัดแมงวันเบาๆ เอาอีคนนั้นหายไปไหนแล้ววะ โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตั้งสติค่ะ ตั้งสตินะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น <laughs> บอกตัวเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โอเคค่ะ ดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังแล้ว น่าจะโอเคอยู่มั้ง อ่ะ เปิดประตูซิเคาะเคาะเคาะมีคนอยู่ไหมโลก เข้ามาแล้วนะคะ เหมือนจะไม่มีอะไรมั้งคุณผู้ชม ว้ายตายแล้วอีหอย อ๋อดิฉันกดปิด <laughs> กดปิดประตูเองนะคะ ตกใจ <laughs> นึกว่าอะไร อ๋อมีการแอบได้หรอ อันนี้เรา อุ้ยตายมีคนเข้ามาหรือเปล่า อุ้ยตาย เราแอบในตู้นะคะ แต่ไม่รู้เมื่อกี้มีคนเข้ามาหรือเปล่าคุณผู้ชม ให้ความรู้สึกแบบ Dead by Daylight นะคะ เข้ามาแอบในตู้เนาะ แต่แล้วแบตจะหมดค่ะ ชาร์จแป๊บ ชาร์จแป๊บ โอเคอยู่ อ่ะเต็มแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ มีเทคนิคการเล่นไหมอ่ะ ดิฉันคือไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอะค่ะ แต่คิดว่าสำหรับ demo น่าจะไม่มีอะไรมากเนาะ กดอะไรคะ Open Window หรอ โอเคค่ะว้ายอีหอย <laughs> อีบ้าอะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ตรงนั้นไม่รู้ไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนแป๊บค่ะ โอเคอยู่ อ๋อ มันเป็นเหมือนหลังบ้านไง มันต้องเข้าตรงนี้ ถูกแล้วค่ะ เรามาถูกทางแล้วนะคะ อีกาอะไรเข้าไปอยู่ในบ้านบ้าหรือเปล่า <laughs> บ้านสำหรับคนอยู่นะคะ ไม่ใช่สำหรับอีกาอยู่ไง เข้ามาสิ เข้าไม่ได้หรอ เข้าได้แล้ว อุ๊ย คุณผู้ชม ตายแล้วคือแบบ มันหลอนน่ะ ไปประตูไหนดีคะ ประตูนี้ก่อนมะ มีอะไรคะ มีอะไรให้เก็บ อ่ะ เก็บมาก่อน เก็บมาก่อน อะไรก็ไม่รู้ เก็บมานะคะ อ๋อ ประตูนี้ติดค่ะ ติดค่ะ นั้นเราต้องออกทางนี้ อ่ะ ไปค่ะ อย่าตกใจนะอีบ้า โอ๊ยโอ๊ยโห ตายแล้วคุณผู้ชมค่ะจะให้เราแบบรอดใช่ไหม โอ้ยต้องคลานนะคะมีการหมอบคลานเข้าเฝ้าองค์หญิงมากค่ะคุณผู้ชม ยังมืดนะคะถ้าสมมุติเราเอากล้องลงอ่ะเนาะเราลองแบบนี้ไปดูก่อนค่ะ น่าจะ เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้ <laughs> ดิฉันเลยต้องหยุดพูดน่าจะยังไหวตรงนี้เริ่มมืดแล้วค่ะคุณผู้ชม โอ้ตายมีการฝังศพเบาๆนะคะแถวนี้ โอ้ยมันมีเสียงอ่ะคุณผู้ชมค่ะ เสียงใบไม้ไหวนะคะ แหมอยู่ๆลมก็จะมาพัดแรงนะคะวันๆไม่เคยพัดค่ะอีหอย <laughs> ร้อนตับแตกพอเล่นเกมแบบนี้จะมาพัดแรงนะคะในชีวิตจริงดิฉันก็เหมือนกับข้างนอกมีลมพัดเบาๆค่ะคุณผู้ชม โอเคค่ะเดี๋ยวลงมาชาร์จแบตก่อนมะแบตมันมีวันหมดไหมอ่ะคุณผู้ชมหมายความว่าเหมือนกับเรามีแบตเก็บไว้กี่ก้อนแบบนี้ค่ะถ้าเราใช้ไปเพลินๆแล้วกลัวมันหมด โอ้ยอย่าตกใจนะดิฉันหลับตาก่อน โอเคค่ะเข้ามาแล้ว จากที่มันคืออะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชม อ่ะซูมเข้าไปซิไม่มีอะไรนะคะ โอ้แต่แล้วคุณผู้ชมค่ะกลัวมันแบบ คือมันแคบ มากแล้วดนตรีก็เร่งเร้า แป๊บหนึ่งนะคะโอเคค่ะ โอ้ดิฉันต้องหลับตาไหมเนี่ย โอ้แล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้ยอย่าสิดนตรีแบบเร่งเร้ามากเลยคุณผู้ชม โอ้ยอย่านะอย่านะอย่านะฉันกลัวปิดตาค่ะดิฉันปิดตาอยู่ค่ะตอนนี้ <laughs> อะไรคือการเล่นแล้วแบบปิดตา มองซ้ายมองขวาไม่มีอะไรเกิดขึ้นมานั่งมาทำอะไรตรงนี้คะแอนนาเบลเหรอ <laughs> อีแอนนาเบลอย่าโผล่ออกมานะอีหอย โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้วชิงช้ามีการแกว่งไกว
Always near and dear to thee.
เสียงอะไรเสียงเด็กเหรอโอ้ยอะไรอะอะไรอะกลัว อะไรอะอย่านะอย่าเอ้ยอะไรอะโอ้ยคุณผู้ชมอีหอยลิ้นมากมีความลิ้นยาว เป็นปีศาจหรือเปล่า โอ้ตายแล้วตายแล้ว เอากล้องขึ้นมาค่ะเฮ้ยเรามาอยู่ไหนแล้ววะ โอ้ยคุณผู้ชมขาหัวใจจะวายแป๊บนะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่าเราแบบอะไรสักอย่าง กด alternate นะคะเพื่อดูหลังหรอ ดูหลังได้ค่ะอ๋อดูข้างหลังแบบนี้นะคะ นั้นเราคลานไปก่อนมะคุณผู้ชม เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อะไรคือความน่ากลัวเบอร์10คะ การดูกับการเล่นมันต่างกันแน่นอนค่ะคุณผู้ชมดิฉันเชื่อนะคะเล่นเองกดดันกว่าค่ะ อุ้ยเสียงอะไรโอ๊ยอะไรอ่ะ เสียงนะคะมีความเสียงหลอนอีแอนนาเบลชัวร์ <laughs> แอนนาเบลเธอมาทำอะไรเรื่องนี้เธอมาผิดเรื่องหรือเปล่าเห็นตั้งแต่มาโยกนะคะ คลานไปค่ะอีว้าย อุ้ยตกใจอีนี่ เหมือนเราอยู่ในท่อไงคุณผู้ชมแล้วนางก็หล่นลงมา แป๊บหนึ่งนะคะดิฉันขอตั้งสติเลยค่ะ โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว ทำอะไรได้บ้างตรงนี้ ตัวเราก็แบบเหมือนแลดูเหนื่อยนะคุณผู้ชม โอเคค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวค่อยใช้กล้องตอนนี้ยังสว่างอยู่นี่ไงเราหล่นลงมาจากตรงนี้อะค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วไปทางไหนเนี่ยอ่ะลองดูซิ ล็อกนะคะประตูติดค่ะไปไม่ได้อ่ะ โอเคค่ะอ่ะนักเรียนค่ะวันนี้นะคะอาจารย์จะมาสอนเรื่องการสืบพันธุ์ของพืชดอกค่ะ <laughs> อีหอยเปลี่ยนเกมน่ากลัวนะคะเป็นเกมตลกบ้าบอเปิดซิ <laughs> หู คือไม่จ่ายค่าไฟใช่ไหมบอกตามความจริงมาเลยอีบ้าไม่จ่ายค่าไฟกันนะคะอีพวกนี้ ประตูล็อกอีกแน่นอนค่ะตามสไตล์หนังสยองขวัญนะคะ ไหนซูมซิไม่มีอะไรนะคะซูมหุยอะไรกระพริบไม่รู้อ่ะ โอเคอยู่โอเคอยู่แป๊บหนึ่งค่ะคุณผู้ชม หุย มีเสียงนะคะมีเสียงนะคะ อ๋อตายมีการแอบได้แอบได้เออเลิศค่ะเลิศค่ะ Dead by Daylight เบาๆนะคะ ตายแล้วคุณผู้ชม ดิฉันกลัวมันจะมีอะไรโผล่ออกมาเนี่ย โอเคค่ะตรงนี้กดอะไรได้ไหม ล็อกนะคะ โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยคุณผู้ชมกลัว มันมีเสียงหัวเราะอ่ะแป๊บหนึ่งค่ะเก็บอันนี้ก่อนเก็บแบตเตอรี่นะคะ อุ้ยคุณผู้ชมดิฉันต้องไม่ไหวแน่เลยโอ๊ยตายแล้ว อะไรก็ไม่รู้อุ้ยล็อกเกอร์เปิด แป๊บหนึ่งนะคะ reload แบตโอ้โหมืดมากคุณผู้ชม อ่ะหยิบของค่ะเป็นเหมือนกล่องดนตรีนะคะ เอาไว้เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะกล่อมจิตกล่อมใจกล่อมประสาทเรานะคะ ได้หรือยังอ่ะได้แล้วมั้งอ๋อยังต้องหมุนต่อ <laughs> ดิฉันกลัวไงคุณผู้ชมอ่ะหมุนพอใจแล้วนะคะ โอ้ยกลัว กลัวคุณผู้ชมคือตอนนี้กลัวจริงโอ้ยโอ้ย โอ้ยคุณผู้ชมไม่เอาแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะมันเป็นเงาอะไรมืดๆอ่ะโอ้ยตายแล้วตายแล้ว ประตูก็ล็อกนะคะ โอ้ยคุณผู้ชมกลัวโอ้ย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  คุณผู้ชมกลัวแล้วว่า ดูดิโอ้ยอีหอยล็อกเกอร์ โอ้ยคุณผู้ชมดิฉันต้องไม่ไหวแน่เลยอะ โอ้ยคุณผู้ชม แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ มองย้อนหลังไม่มีอะไรอุ้ยคุณผู้ชมไม่เอาแล้วว่า เธอคือแบบ โอ๊ยตายแล้วแป๊บหนึ่งตั้งสติค่ะ บอสค่ะตั้งสติค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น อุ้ยคุณผู้ชมเสียงมันเข้าหูดิฉันตลอดเวลา โอ๊ยตายแล้วตายแล้วเธอ <laughs> อีหอยไม่ได้เราต้องเปลี่ยนเกมน่ากลัวเป็นเกมที่ตลกให้ได้ไม่มีอะไรทั้งสิ้นค่ะเรามาร้องเพลงกันนะคะคุณผู้ชมโดเรมีโดเรมีซอนลา <laughs> โอ้ยข้างหลังมีอะไรไหมมองย้อนกลับไม่มีเอ้ยตายแล้วกลัว ไม่มีอะไรหรอกมั้งดิฉันว่ามันไม่มีอะไรคุณผู้ชม โอ้ย โอ้ยตายแล้วหลบเลย <laughs> โดเรมีไหมล่ะหลอน โอ้ยตายแล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหม โดเรมีโดเรมี <laughs> อีหอยหาทางออกไม่เจอเลยอ่ะ โอ้ยคุณผู้ชมบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วเลยแหละคือบ้ามากตอนนี้นะคะ เมื่อกี้มันเห็นชัดมากคุณผู้ชมค่ะ วิ่งค่ะวิ่งค่ะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ๊ยโอ๊ย ไปทางไหนอ่ะมันก็ล็อกไงโอ๊ยจะให้ดิฉันไปทางไหนเนี่ย โอ๊ยมันยังล็อกอ่ะคุณผู้ชมดิฉันหาทางไปไม่เจออ่ะ โอ๊ยตายแล้วอีหอยโอ๊ย แป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะตรงนี้ก็ล็อกหมด มีประตูอะไรเปิดไหมอ่ะ เอาแอบอีก <laughs> ไม่แอบแล้วไม่แอบแล้วฉันจะออกจากที่นี่ อ๋ออยู่ๆล็อกเกอร์นี้นางก็สว่างนะคะเข้ามาได้ค่ะคุณผู้ชม เป็นไงล่ะเธอมัวแต่โดเรมีนะคะเจออีหอยเมื่อกี้เลยอ่ะ อุ้ยคุณผู้ชมชาร์จแบตก่อนค่ะเอาไม่มีแบตอู้อีบ้า แบตหมดแล้วนะคะ ตายแล้วดิฉันใช้แบตเพลินใช่ไหมเนี่ย โอ้ตายมีเสียงคนกรี๊ดค่ะตรงนี้ออกได้ไหมอ่ะไม่ได้ คือต้องไปทางนี้ไงเธอ save แบตแป๊บอะไรอ่ะ Q กับ E หรอคือทำอะไรคะ คือทำอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชม อ๋อเหมือนกับเอียงหน้านะคะอ๋อเหมือนเราแอบอยู่ไหมเออ เหมือนเราแอบแบบนี้ได้แล้วมันเอียงได้หรอคุณผู้ชมนี่ไงเหมือนดูนะคะ โอ๊ยตายคุณผู้ชมเห็นอะไรไหม คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมคะ คนผูกคอตายไง โอ๊ยตายแล้วโอ๊ย อีบ้า หน้าด้านนะคะเปิดต่อค่ะ <laughs> มีความหน้าด้านเบาๆนะเราอ่ะ อุ้ยคุณผู้ชมอะไรก็ไม่รู้ โอ๊ยแต่ว่าดิฉันจะเป็นลมตั้งแต่เห็นอีวิญญาณสีดำเมื่อกี้อะค่ะคือมันน่ากลัวมากเลยนะดิฉันต้องแบบโอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ดิฉันเลยต้องรีบใส่โอ๊ยโอ๊ยอะไร โอ๊ยคุณผู้ชม อุ๊ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อีหอยตบมาตบกับดิฉันไหมเดี๋ยวดิฉันเรียกแม่สิริโสภามาดูด <laughs> ดิฉันจะดูดให้หอยบานเลยอีนี่ โอเคค่ะโอเคค่ะวิ่งค่ะต้องวิ่งแล้วเหรอวิ่งแล้วมันให้วิ่ง คุณผู้ชมมันให้วิ่งแล้วว่า มันให้วิ่งอ่ะเมื่อกี้อ่ะ แล้วแบตก็จะหมดอีหอยบาน โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วเร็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 ว โอ๊ย อะไรก็ไม่รู้ โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว โอ๊ยตายแล้วตายแล้วอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชม โอ๊ยตายแล้วมันทำร้ายเราอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ยเราวิ่งไปทางไหนเนี่ยอีหอยป่าดงข้าวโพดมาก โอ๊ยแบตหมดแบตหมดไง โอ๊ยคุณผู้ชมค่ะดิฉันไม่รู้วิ่งมาทางไหนอ่ะแล้วแบตหมดแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะลองดูค่ะ <laughs> อันนี้คือวิ่งหลงทิศเลยนะกลัวมาก โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว งงไปหมดค่ะงงกับตัวเองนะคะไม่รู้วิ่งมาทิศไหนแล้วเนี่ยเธอ โอเคค่ะตั้งสติค่ะตั้งสติค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น อ่ะมาทางนี้มั้ง <laughs> คือวิ่งมั่วมากไงเราไม่ดูตาม้าตาเรือนั่นไงเห็นทางแล้วคุณผู้ชมค่ะ อ่ะวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนโอเคค่ะมาค่ะ โอ้ยมันแบบอะไรก็ไม่รู้ว่า มันตันนะคะคุณผู้ชมค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหาทางก่อน ตกลงดิฉันต้องมาทางไหนเนี่ย ทางนี้หรอมันกลับไปทางเก่าไหมเนี่ยเธอ <laughs> โอ้ยคุณผู้ชมอะไรก็ไม่รู้เห็นไหม โอ๊ยตายแล้วคนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันมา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 คุณผู้ชมมันมาแล้วมันมาแล้วอ่ะมาทางนี้มาทางนี้ มันมาแล้วนะคะนั่นไงมันตามมาจริงด้วยอ่ะออกมาทางนี้ค่ะเจอแล้วเจอแล้ว โอเคค่ะโอเคค่ะ โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยอีหอยออกมาทำไมกันนักหนา วิ่งไปก่อนค่ะคุณผู้ชม โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน ดูย้อนหลังด้วยอุ้ยมาเต็มเลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ย ตะไลตะไลอุ้ยตายแว่นหลุดอีหอยหลุดบ่อยจังโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะคุณผู้ชมเอ้ยโอ้ยตาย อะไรอ่ะโอ้ย หอยแหก คุณผู้ชมหอยแหกของจริงเลยอ่ะ อะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ยแต่เราตั้งสติแป๊บ อีนี่แล้วแบบบ่นอะไรคะอีหอยเหมือนเสียงสวดมนต์ จบแล้วนะคะ คุณผู้ชม โอ๊ยแป๊บหนึ่งค่ะ คือต่อให้เป็นแค่ demo นะ ดิฉันก็ไม่ไหวอ่ะ โอ๊ยตายแล้วอีหอย <laughs> โดเรมีโดเรมีสั้นละ <laughs> โอ๊ยคุณผู้ชม โอเคค่ะดิฉันต้องขอตั้งสติก่อนเลยนะคะ ได้สติแล้วค่ะคุณผู้ชม <laughs> มีความแบบเตลิดเปิดเปิงหอยแหกมาก คุณผู้ชมเห็นตอนจบไหมคือมันผ่ากลางเลยนะ จริงๆใช้คำว่าหอยแหกไม่ได้ต้องใช้คำว่าไข่แหกค่ะคุณผู้ชม โอ๊ยตายแล้ว โอเคนะคะ ดิฉันเชื่อแล้วค่ะว่ามันหลอนจริงๆสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกด Like Share และ Subscribe ด้วยนะคะ ดิฉันจะเป็นลมแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะคุณผู้ชม